สวัสดีค่ะพบกับรายการรู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.และใน EP นี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัด หรือว่ากองทุนฟื้นฟูกับคำถามนี้กันค่ะ แนวทางการจัดตั้งศูนย์ซ่อมด้วยงบกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดเป็นอย่างไร
แนวทางการจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงอุปกรณ์ ผู้ป่วยผู้สูงอายุ และคนพิการของวัดบ้านนาอำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตรด้วยงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิจิตรศูนย์ดังกล่าวของวัดบ้านนาจึงได้จัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจึงได้สนับสนุนงบ อุดหนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพตามประกาศข้อ 9 วงเล็บ 1 เพื่ออำนวยประโยชน์แก่คนพิการตามความจำเป็น ซึ่งมีแนวทางการขอรับงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ประสานกับหน่วยงานหรือองค์กรภาคประชาชน เพื่อแสวงหาความร่วมมือจากหน่วยงานในพื้นที่ให้รับเป็นหน่วยหรือศูนย์บริการซ่อมดัดแปลงเปลี่ยนชิ้นส่วน ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจะพิจารณาจากศักยภาพและขีดความสามารถในการให้บริการ สำหรับในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมาทางศูนย์ซ่อมบำรุง อุปกรณ์ผู้ป่วยผู้สูงอายุ คนพิการวัดบ้านนาได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิจิตรจำนวน 180,201 บาท ซึ่งได้นำงบประมาณดังกล่าวไปจัดทำอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการมากกว่า 200 ชิ้น ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าที่ตั้งเป้าหมายไว้ ทำให้คนพิการผู้สูงอายุ และประชาชนได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของกายอุปกรณ์อย่างครอบคลุม ทำให้ประชาชนจังหวัดพิจิตรมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสุดท้ายนี้ผมจะสนับสนุนโครงการดีๆเช่นนี้เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดและมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดยิ่งขึ้นต่อไป
ติดตามสาระข้อมูลดีๆเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัด ทำได้สไตล์กปท.สุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดเป็นกองทุนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือเรียกว่าอบจ.มีส่วนร่วมในการสร้าง หลักประกันสุขภาพด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับบุคคลในพื้นที่อย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการสร้างความเป็นเจ้าของให้กับอบจ.นะครับในการดูแลสุขภาพของคนพิการและผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมรรถภาพในพื้นที่ตามภารกิจของอบจ.และภายใต้ประกาศของคณะกรรมการกระจายอำนาจด้วยนะครับ